ทิ้งละหมาดแล้วก็ ถือศีลอด อันนี้ก็เหมือนกัน ผมพยายามหาฟัตวานะแต่ส่วนใหญ่ฟัตวามันออกมาอีกทางหนึ่งพยายามหาฟัตวาหางานเขียนของอุลามะที่ตอบคำถามว่าฮุกกลม ของผู้ที่ทิ้งละหมาด แล้วก็ถือศีลอดเนี่ยเขาจะเหลือผลบุญอยู่แค่ไหน ปัญหาคือเวลาหาคำตอบในเรื่องนี้คำตอบมันไปแบบอื่นไปแบบไหนรู้ไหม เขาบอกว่ามันไม่ต้องคุย เรื่องว่า ทิ้งละหมาดแล้วจะเหลือศีลอดไหมคือทิ้งละหมาดเป็นกาเฟรอยู่แล้วพอคุยประเด็นนี้ เขาบอกว่าผลบุญการถือศีลอดไม่ต้องคุยคือคุณไม่ใช่มุสลิมแล้วคุณทิ้งละหมาดคุณเป็นกาเฟร ส่วนใหญ่มีแต่คำตอบแบบนี้มันไม่ใช่แค่ว่าผลบุญถือศีลอดที่ไม่เหลือผลบุญที่คุณทำมาทั้งชีวิตหายหมดส่วนใหญ่มันตอบอย่างนี้คำตอบที่อุลามะตอบมาเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง นะและคุณระวังไว้ให้ดีอย่าทำเล่น อันนี้เตือนสำหรับคนที่ถือศีลอดแล้วก็ทิ้งละหมาดอย่าทำเล่นกับการ อย่าทำเล่นกับทัศนะที่บอกว่าทิ้งละหมาดเป็นกาเฟร อย่าทำเล่นนะมีน้ำหนักไม่น้อยเลยนะ หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าไง ท่านนบีบอกว่าบัยนัลอีมาน วัลกุฟร อัศศอละฮ์ เอากรรมากรสำนวนประมาณนี้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสิ่งที่มันอยู่ระหว่าง การศรัทธา วัลกุฟร และการปฏิเสธเนี่ยนะ คือ ละหมาด ฟะมันตะรอกะฮะใครก็ตามแต่ที่ทิ้งศอละห์ทิ้งละหมาดเนี่ยนะฟะกอดกะฟรคนคนนั้นถือว่าล่วงล้ำสู่การปฏิเสธ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยหะดีษนี้เนี่ยกุฟในหะดีษนี้เนี่ย มันกุฟเล็ก มันกุฟดูนะกุฟ มันเป็นกุฟรเล็ก มันไม่ได้ถึงเป็นกุฟรใหญ่ที่ทิ้งละหมาด อุลามะที่เขาให้น้ำหนักกับเรื่องการทิ้งละหมาดและเป็นกาเฟรนี่ไม่ว่าจะเป็น อิหม่ามต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่านอิบนุกอยยิม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือท่านเชคซอและห์อัลเชคท่านบอกว่าสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นเลยว่ากูฟรในหะดีษนี้ คือ กูฟรใหญ่เนี่ยดูจากไหนรู้ไหม มันมีกออิดะห์คือกฎในศาสนาอยู่ว่า เมื่อใดก็ตามแต่ที่ตัวบทศาสนาอิตลากุฟ พูดคำว่ากูฟร แบบสิ้นเชิงอ่ะแบบปราศจากเงื่อนไขนี่คือแบบมุตลัก แล้วคำว่ากูฟรนั้นนำหน้าไปด้วยอลิฟลามเนี่ย บางคนถ้าเล่นนะฮูบอกว่าเขาไม่ที่รอเจเขาไม่ได้อลิฟลามเขาได้อัลละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถ้ากูฟรนั้นตามด้านหน้าเนี่ยใส่อลิฟลามเนี่ยนะกูฟรน่าจะเป็นกูฟรใหญ่นี่ตามกออิดะห์ตามกฎในการเข้าใจหะดีษ เข้าใจไหม กูฟรนั่นจะเป็นกูฟรใหญ่ ทีนี้หะดีษนี่แหละเป็นกูฟรที่ใส่อลิฟลาม ท่านนบีบอกว่าระหว่างอีหม่านกับกุฟร มันมีศอละห์ มีการละหมาดขั้นกลางอยู่และใครที่ทิ้งละหมาดเนี่ยเป็นกุฟร ทีนี้ประเด็นคือฮะดีษนี้เป็นกุฟรที่มีอักษรอะลิฟลามอยู่ด้านหน้าจึงเป็นดะลีลของฝ่ายนี้เป็นหลักฐานของฝ่ายนี้ว่ากุฟรเนี่ยที่เป็นกุฟรใหญ่ มีน้ำหนักเหมือนกันจะอธิบายอย่างนี้ นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่ผมยกตัวอย่างนี้มาผมต้องการจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมาก แม้กระทั่งเนี่ยเรื่องนี้ หลายสุเหร่าที่ผม ไปซื้อของไปอะไรหน้าสุเหร่าได้ยิน คำสอนศาสนาเสียงตามสายเนี่ย เวลายกตัวอย่างอะบาปในเดือนรอมฎอนพี่น้องเราถือศีลอดเดือนรอมฎอนเนี่ยเราต้องออกห่างจากบาปนะอย่างนั้นนะอย่างนี้นะบาปที่ยกตัวอย่างเนี่ยกี่ปีกี่ศตวรรษก็มีแต่บาปแบบ ไม่ค่อยมีใครเถียงด้วย บาปอะไรเราต้อง เลิกเรื่องเนรคุณพ่อแม่นะ อะไรอีก เราต้องเลิกแบบขายยาบ้านะคือบาปแบบชัดๆแบบมีแค่ไอ้แดงไอ้ดำในซอยอยู่ไม่กี่คนนะทำอย่างนั้น นะ สังเกต แต่ทำไมไม่พูดบาปอื่นมั้ง บาปโกนเครา อันนี้ผู้ชาย บาปไม่ใส่ฮิญาบบาปจากการใส่ขาสั้นของผู้ชาย ไม่พูด บาปดูดบุหรี่เงี้ย พูดไหม บาปดูหนัง บาปฟังเพลง อย่าทำเล่นกับสิ่งเหล่านี้ บัญชีที่มลาอิกะฮ์จด ไม่ได้รอความพอใจท่านนรกของพระองค์ก็ไม่ได้รอความพอใจของท่านว่าจะเข้าหรือไม่เข้าไม่ใช่ ไม่เกี่ยวครับท่านถูกเอาผิดทุกอย่างครับในหลักการศาสนาบอกให้คนทั้งสยามประเทศนี้ลงประชามติกันยกมือกันบอกว่าเฮ้ยยกเว้น ละครสักเรื่องนึงไม่น่าจะบาป มีความหมายครับ แล้วท่านจะโวยวายไปยัย